สวัสดีครับ อันนี้ก็พามาดู อีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวดูนักท่องเที่ยวครับ เยอะมาก โอ้โห เนี่ยครับ สวยงามครับ ปราสาทตาพรหม นี่ก็เดินครับนี่ เรา ดูต้นไม้ครับ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ นะครับนี่ ตรงนี้จะ เป็นจุดที่สามนะครับ นี่ที่เราเดินมา นี่มีเสียงนก โอ้โหแต่ช่วงฝนตกนี่ บรรยากาศจะเปลี่ยนกว่านี้เลยนะครับ นี่ต้นพูนซับ บักใหญ่เลยครับ นับร้อยปี อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเลยครับนี่ที่ ขึ้นนะครับอยู่ตรงปราสาท โอ้ โน่นโน่นโน่นพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า เป็นยังไงครับเนี่ย เนี่ยดูนักท่องเที่ยวครับ ไกด์ก็จะพาเที่ยวพาชมครับแล้วแต่กรุ๊ปทัวร์ ไกด์เยอะมาก เนี่ยดูต้นไม้ครับ
树的名字啊，
โอ้โห
也是说，哎，我们中文就把它译成
ใหญ่มาก
名字啊，有些叫做黄金啊，为什么的？因为它那个树皮呢，如果是被那个太阳晒到的部分哦，它就会发亮，很像那个黄金一样。
ดูราก โอ้
所以呢，才是哈，他们就把那个树叫做。
ใหญ่มากๆเลยครับ ไม้โบราณ เราเริ่มเดินเข้ามาในตัวปราสาท เริ่มมาดูความอลังการของเขา เขาบอกว่าจุดนี้สวยงามมาก เนี่ยดูนักท่องเที่ยว นี่ ดูครับความอลังการงานสร้างของต้น
ไปเดินไปทะลุไปนู่น
อันนี้เรียกต้นอะไร มือ
ต้นเห็นแกว่าต้นต้นอะไรพี่
ไก่ต้นอะไรนะ
ต้นไทร
ไทร
จ้ะ เจ๊ก็ไปแล้วน่ะ
ต้นไทร
เดี๋ยวเจ๊ก็ไปแล้วน่ะ
ภาษา เขมรดำจรี
จ้ะ
ดำจรี
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดินมาก็ได้ครับสมัยแกน่าจะ
ต้นไทร
แล้วแกจะเดินหลงออกไปดิ
เหรอ
มันไม่มีมันทะลุออกไปแล้วก็ยิ่งไปกับอีกเหมือนลับแลอีก
เดี๋ยวก็เจอเมืองลับแลแล้ว
ไปตามไป
ไปตาม
เออรีบไปตาม
ไปพี่ไปผมผมผมพี่ผมไปตามผมก็หลงอีกเลยผมไม่รู้
เออ
ไปด้วยกัน
ไป
ผมไปตามผมก็หลงอีก
มาถ่ายตรงนี้ก่อนก็เดี๋ยวค่อยไปตามก็ มาถ่ายตรงนี้เสร็จก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปตามผมก็หลงไปใหญ่อีก
เออ โอ้สวยมากเลยนี่
มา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 
ต้นไทรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แลจับคิวให้ค่ะเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อน
อ๋อจับคิวได้เนาะ ต้องต้องเสียเงินไหมครับเนี่ย
เสีย
เอาละ
เสียพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอาให้คุ้มนะ
เอาละ
อืมนี่บรรยากาศครับทางชาติเยอะมาก เนี่ย โอ้เสียงนกเนาะ นี่ถ้าช่วงฝนตกพรำๆเนาะ สุดยอดเลย นี่ต้นสูงโด อันนี้ฮะเขาตัดปลายบางส่วนนะเนี่ย อืม ฝรั่งเยอะครับฝรั่ง หน่วยต้นพูนซ้ำครับดูแต่ละต้นนะ โอ้โหสุดยอด นี่ครับมีรูปภาพตรงนี้ก็จะให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ดูว่า แต่ก่อนเป็นร่างรูปร่างแบบไหนนะครับ เป็นต้นไม้แต่ละต้นนะครับ มันอายุที่ ร้อยขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าร้อยกี่ปีหรือว่าสองสามร้อย
ถึงคิวไหมครับ มาพี่เหรอ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปหมู่นะครับ ทางคณะนะครับ สวยมาก นี่ใครที่เคยมาครับนี่แต่ถ้าใครยังไม่เคยมานะครับนี่ก็นี่ผมถ่ายให้ดู นะครับว่าจะความอลังการ อันนี้หมู่คณะเรานะครับ เอ้ย ดูครับโอ้ ต้นไม้ใหญ่ๆ อันนี้เราเข้ามาที่ จุดใจกลางปราสาท ไม่ก็ไปเร็วจัง อู้อันนี้ต้นอะไร โอ้นี่ ที่ถ่ายรูปอีก เนี่ยครับ ใหญ่มาก
เขาเป็นจุดที่สายมูจะต้องมา
โอ้
สายมูจะต้องมาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนี้เป็นการขอเราตั้งจิตอธิษฐาน
โอ้
อ่าหลังพิงถึงกำแพง หลังพิงไปเลย
ตรงนี้ก็นะครับมาขอพรหรือว่าเขาจะให้ยืนพิงผนังนะครับ พิงผนัง พอพิงผนังเสร็จก็ให้เคาะนะครับเคาะหน้าอก ตรงไอ้ไอ้ไอ้ลิ้นปี่นะครับมันจะดังปุ้งปุ้งปุ้งเคาะเจ็ดครั้งนะครับเคาะเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็จะขออะไรก็ได้นะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่า ส่วนตรงนี้ก็นะครับ เป็นจุดที่น่าเก็บเอาภาพนะครับเอาภาพเดี๋ยวเก็บภาพ เดี๋ยวรอตรงนี้แหละเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเนาะ ตรงนี้จะสวยกว่า อันนี้ก็ต้นไทร
ต้นไทรค่ะ
ต้นไทรนะครับนี่ต้นไทร โบราณโบราณเลยครับนี่ นี่ใครที่นะครับไม่เคยได้มาก็นะครับติดตามดูช่องนี้ เนี่ย เป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์นะครับ โอ้สายมูสายมูสายมูนี่คือว่าพวกที่ คลั่งในเรื่องของครับของพวกของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรนี่ก็ให้ ให้มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้พิง อ่าเอาพิง พิงหลังที่ฝาผนัง แล้วก็เคาะนะครับ ตรงลิ้นปี่นะครับ เคาะเจ็ดครั้งนะครับ เนี่ยแล้วก็มันจะได้เหมือนอารมณ์ ดังปุ้งปุ้งปุ้ง เสียงสะท้อนมากเลย เอา เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้เลย อืม เราจะถ่ายรูปกันตรงนี้แหละครับ สวยงามครับ สวัสดีครับ